แล้วมดลูกเอียงอยู่สิบปีเนี่ย ตอนนี้มาอยู่ช่วงกลางแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็เบาตัว กระดูกหลังก็เบาแล้วนะคะ รู้สึกว่า
อ่าเดี๋ยวหนูกลับไปส่งให้เลยค่ะ
ไม่เอียงละ
อืม
นี่นี่อาจารย์ส่งได้ส่งพลังให้หรือยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะเสร็จ
อาจารย์
มัน
แล้วกำลัง
ยังไม่ได้ส่งพลังให้เลยค่ะ
ใจเย็นพี่เดี๋ยวตรง
มันตรงใต้ร่องกลาง
ค่ะ
เออมันเบี้ยวมาทางซ้ายอ่ะอืมเบี้ยวมาตรงนี้
เลี้ยวมาทางซ้าย มาทางซ้าย
อาจารย์ตัวนี้เบี้ยวแล้วมดลูกก็ดึงซ้ายด้วยนะเกี่ยวปะ
เลยอ่ะ คือมันลงมาเนี่ยแล้ว
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
มันมานี่เลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
คนอนาโตมีเขาจับดูสิคะว่าบุญส่งผลไหมคะลองจับดูคะเป็นยังไงตอนนี้
บอกว่าหายแล้วหายเลย
สดๆเลยนะคะตอนนี้
มันก็อ่อนอาจารย์
ทุกที
จ้ะ
ทุกทีเป็นไงคะนอนจับเนี้ยเป็นไง
ทุกทีก็แข็ง
แข็งใช่ไหมฮะ
จ้ะ
เป็นไงคะยังไม่ทันได้ส่งพลังงานเลยนะคะพลังงานไปแล้วนะคะตั้งแต่คุณยกขึ้นทำ
อืม
ค่ะ
กับกับองค์จิตทิพย์จักรวาลนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยยิ่งจับยิ่งอ่อนนะว่ะ
<laughs> ใจยิ่งออก
อืม
แล้วมดลูกมันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยไม่ใช่มันเข้ามาตรงกลางแล้วเหรอ
มันยุบเท่ากันแล้วใช่ไหมยุบเท่ากันแล้ว
ค่ะ
เออยุบเท่ากันแล้วเหรอพูดดังๆสิแผนไทยอ่ะ
จ้ะ มันยุบเท่ากันตรงตรง
อันนี้แผนไทยบอกว่ามันยุบเท่ากันแล้ว
ตรงแต่ไม่มานอนลงใหม่ๆตรงนี้มันสูง
พวกนี้ยังไม่ทันได้จับเลยเนี่ยเอาแค่เจ้าตัวกับนี่ก่อนนะ
ตรงนี้มันต่ำตรงนี้มันสูงนี่มัน
ค่ะ
ยุบแล้วใช่ไหมเธอรู้ใช่ไหมว่าสิบกว่าปีใช่ไหม
อ่ายุบแล้ว
จ้ะ
อืม
อมรค่ะ
อมรนามสกุล
สีอ่อน
อายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามตอนนี้
วันนี้วันที่
สิบหก
สิบ
สิบห้า
สิบสิบสิบหก
สิบหกค่ะ
สิบหก
สิงหาสองห้าหกหนึ่งมาเข้าคอร์สสุขภาพองค์หนึ่งอาจารย์เนาะ
จ้ะ
มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะ
หนึ่งก็ตรงมดลูก แล้วก็สองก็หู เหมือนกับลมออก เวลานอนกลางคืนนะชิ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 เหมือนกับแมลงตายอยู่ในหูจ้ะ
อืมอืมอืม มดลูกนี่เป็นมากี่ปีคะ
สิบปีแล้วนะตั้งแต่
อืมเห็นว่ามดลูกคุณมาอยู่ทางซ้ายหมด
ใช่
คนปกติจะอยู่ตรงกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
เกิดจากการยกของหนัก เมื่อกี้เขาตรวจกระดูกสันหลังเนาะกระดูกสันหลังเอียงมาทางไหนคะ
จ้ะ
โซนมา
แผน
ข้าง
ทางนี้
ไทย
ซ้ายเหมือนกัน
ทางซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
กระดูกมาทางซ้าย
อ่าเห็นเห็นชัดตามรูปนะคะ
อันนี้ก็มาทางซ้ายมันจะเป็น มันเป็นผังผืดแข็งแข็ง
แข็งแข็ง
จ้ะจ้ะ
แถวนี้
จ้ะ
อันนี้ตามหลักแผนไทยนะคะแผนไทย
นี่นี่นี่
จ้ะ
นี่
ตรวจดู
จ้ะ
นี่มันเป็นดาน
ใช่
เป็นดาน
ตรงนั้นแหละ
เป็นดานนะ
นี่
แล้วก็มี
ก็เกี่ยวกันไปข้างหลัง
คอเลสเตอรอลเหรอ
ใช่
อยู่
อืม
ไขมันไขมันในเส้นเลือด
ตรงนี้
ไขมัน
สูง
เส้นเลือดสูงร้อยเก้าสิบสี่
ในเส้นเลือดสูง อืมอืมอันนี้อันนี้
ไขมันดี
คือที่คุณจะเห็นชัดเลยคือกระดูกกับมดลูกวันนี้นะ
ตรงนี้
จ้ะ
ส่วนก็การโล่งการสบายตัวนะแล้ว
หลวม
จ้ะ
ก็ส่วนอื่นคุณต้องอธิษฐานนี่คือพลังงานซึ่งจะล้างวิบากกรรมคุณได้ถ้าคุณเชื่อ
จ้ะ จ้ะ
เข้าใจนะรู้แล้วนะ
จ้ะ จ้ะข้างซ้ายเนี่ยเป็นมาสิบปีตอนนี้มันเข้า รู้สึกว่าเข้าอยู่กลางแล้วค่ะ
เคลื่อนที่เข้าเลยนะ
ค่ะเครื่องที่เข้าแล้ว
แล้วเบาเนื้อเบาตัวไหมฮะ
เบาเนื้อเบาตัว
โล่งไหมฮะ
เครื่องมาเองทุกอย่างเลยค่ะค่ะสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะอาจารย์
เห็นไหมคะนี่ว่าจมูกเบี้ยวนะคะหนูจินตนามาดูสิคะหนูเมย์เห็นไหมลูก
ค่ะ
มันจะมาทางขวานะลูกนะนี่แบบตรงนะลูกนะจมูกอันนี้จมูกไม่ได้เสริมใช่ไหมคะ
ไม่เสริม
แสดงว่าเบี้ยวมาตั้งแต่เกิดสิคะใช่ไหมจินตนาจับดูสิ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
มาทางนี้
เออมาทางนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมเมย์ลูกอืมไม่ได้เสริมเนาะเข้าใจพลานุภาพแห่งบุญเชื่อไหมลูกยกมือไหว้ยกมืออธิษฐานอธิษฐานขอให้จมูกตรงตั้งใจนะคะลูกจมูกที่มาทางขวาจงมาตรงเดี๋ยวนี้อาจารย์จะเคลื่อนจมูกให้ดูเห็นหรือยังมาดูต่อหน้าเลยเห็นไหมมามาทางนี้นะจมูกกำลังเคลื่อนแล้วตอนนี้กำลังเคลื่อนแล้วเห็นหรือยังดูของจริงเนี่ยเคลื่อนมาหรือยังเมย์ดูของจริงเคลื่อนมานิดนึงละตรงช่วงนี้อืมแต่ก่อนตรงนี้มันจะเยอะกว่าตรงนี้มันจะสั้นๆใช่ไหมที่มันเอียงมาตรงนี้จมูกตรงนี้มันจะสั้นอันนี้อาจารย์ปรับธาตุดินลงไปให้ยุบลงไปตรงนี้ดึงมาตรงนี้กระดูกจะจะยุบ
ค่ะ
ตรงแล้ว
เอ้ยตรงแล้ว
จริงตรงแล้วอะ
ตรงแล้ว
อ่า
งงไหมล่ะ
อันนี้เห็นไหม
อืม
ตรงแล้ว
ตรงแล้วเมื่อกี้ยังเบี้ยวอยู่เลย
อ่า คือก็จมูกตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนนี้มันจะเอียงใช่ไหมตรงนี้มันจะเยอะกว่าตรงนี้มันจะจ้อๆสั้นๆนะนะพันพับมานะอาจารย์ก็ดันตรงนี้เข้ามาแล้วตรงนี้กดลงไปให้มันเป็นเอ่อให้มีความลาดเอียงให้มันสมดุลกันอันนี้คือเรื่องเจ็บไหมคะไม่เจ็บพูดดังๆสิคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
อืมเข้าคอร์สนี้นอกจากมาด้วยความได้ได้การตื่นรู้แล้วสุขภาพดีไหมคะสุขภาพหายเจ็บไข้ได้ป่วยไหมคะมดลูกตรง
มดลูกตรงค่ะอาจารย์
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วก็ทำให้โงเ่เฮงดีเงินทองจะได้เข้าอีกถูกเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
ตรงแล้วอะ
เออตรงแล้วอ่ะพี่
สุสุภาพร
ตรงเลยค่ะ
เออเดี๋ยว
จริงๆค่ะ
พี่ดูกระจก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวจะให้ดูกระจก
อย่าพึ่งนะคะ
นี่กระจกอยู่นี่จาน
อาจารย์กระจกอยู่นี่ค่ะ
อ่ะดูสิ
ค่ะ
ค่ะยังไงคะดูดีๆนะคะ
สวยขึ้นค่ะอาจารย์
ไม่สวยล่ะตรงไหม
<laughs> ตรงค่ะ
ดีใจไหมดูให้แน่ชัดนะ
ค่ะตรงค่ะอาจารย์ดูแล้วกระจกดูแล้ว
อ่า อ่าดูมาดูด้านข้างที่เอียงมาข้างๆแล้วก็มาดูมุมด้านข้างที่เห็นไหมคะเคิร์ฟ
ค่ะ
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมค่ะอาจารย์
อัศจรรย์ไหมคะมาเข้าคอร์สสวยด้วยนะคะเจ็บไหมคะ
อาจารย์ค่ะ ไม่เจ็บค่ะอาจารย์
เออ
ขอโทษนะคะ
ดูให้ดีๆนี่นักข่าวนะคะนี่หนูหนูเมย์มาทำสกู๊ปวันนี้พอดีนักข่าวนะคะ
พี่มันตรงอ่ะ เฮ้ยพี่มันตรงจริงๆนะ เมื่อกี้มันเบี้ยวมากเลยอะ
ไหนดูสิ
เฮ้ย
นักข่าวนะคะหนูเมย์มาทำสกู๊ปพอดีอ่ะดูดี
เฮ้ยมันตรงจริงๆเหรอป้าปุ้ยเออตรงเลยอ่ะ
ไม่รู้ป้าไม่รู้
หนูเมย์วันนี้นอกจากเห็นจมูกตรงแล้วกับตาแล้วเห็นอะไรอีกคะ
เห็นกระดูกตรงค่ะ
กระดูกข้างหลังตรงเนาะเอียงซ้ายเนาะ
ใช่กระดูกสันหลังตรง
แล้วมดลูกซึ่งเบี้ยวมาอยู่ทางซ้ายเขา
ไม่ท้องมันบวมอาจารย์
ท้องบวมเกิดจากมดลูกมันมาอยู่ซ้าย
ตอนไม่ถ่ายอ่ะ ไม่รู้หรอกแต่ว่าท้องเขาไม่เท่ากัน
อ่าแล้วแล้วมันเท่ากัน
แล้วแป๊บนึงมันก็เท่ากันแล้วอ่ะ
อ่ายังยังไม่ทันได้ส่งพลังงานเลยใช่ไหมคะหนูเมย์
นี่เนาะ ใช่หนูยังไม่เห็นอาจารย์ทำเลยเห็นแต่ป้าราตรี
ใช่ไหม
ใช่เห็นแต่ป้าราตรีทำใช่
อาจารย์ยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเออนี่คืออะไรคะพลานุภาพแห่งบุญโอเค happy นะคะ